อินเดียอยากเปิดถ้าฉีดวัคซีนหรือตรวจโควิดก่อนมาอาจไม่ต้องกักตัว อันนี้คือยังไม่เปิดนะครับ อินเดียยังไม่เปิด แต่ว่าตามข่าวคือกำลังคุยกันอยู่ระหว่างกระทรวงท่องเที่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขของอินเดีย แล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าจะเปิดเมื่อไหร่ คือเขาอยากเปิดสำหรับ international travel แน่นอน ก็คือถ้านักท่องเที่ยวได้ฉีดวัคซีนมาแล้ว หรือได้มีใบตรวจโควิดไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกมาแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องกักตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ฟันธง 100% ต้องติดตามกันต่อไป เพราะว่ามีหลายคนที่ถามมาอินเดียละพี่ ก็เรียกได้ว่าถ้าทำอย่างนั้นจริงๆนะ ว่าถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วหรือได้ตรวจโควิดก่อนมาแล้วไม่ต้องกักจริงๆเนี่ยนะ ถือว่าเปิดช้าแต่มาแรง มากกว่าบางประเทศที่ไม่เลิก ก็คือเหมือนกับตั้งการ์ดมากเกินไปแล้ววิธีนี้เคยใช้ได้ผล แต่ว่าพังเยอะก็ไม่ยอมเลิกอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือเขามาช้ากว่า แต่เขาเหมือนแบบอัปเดตไง อัปเดตถึงสถานการณ์ปัจจุบัน ก็เดี๋ยวข่าวนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ นี่ไง Government of India เนี่ย รัฐบาลของอินเดียเนี่ย ก็คือกำลังคุยกันอยู่ถึงว่าจะทำยังไงที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมาอินเดียเนี่ย ก็คือตอนนี้เหมือนกับเริ่มมีการจองล่วงหน้ากันแล้วเหรอ หรือยังไง อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ ก็คือเหมือนกับว่าจะทำยังไงที่จะช่วยเนี่ยไง เขายังอยากจะช่วยเกี่ยวกับการเดินทางและการท่องเที่ยวในประเทศเลย ของเราคือไม่อยากช่วยหรือยังไง ก็กระทรวงท่องเที่ยวของอินเดียเนี่ยก็กำลังพิจารณาแผนอยู่ว่า จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามายังไง ก็เบื้องต้นก็คือจะเริ่มต้นจากการกลับมาเปิดให้ขอวีซ่าท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเนื้อหาที่ว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโควิดในการขอวีซ่าอย่าบอกนะว่าต้องมีใบเซอร์ในการฉีดวัคซีนก่อน <laughs> ถ้าอย่างนั้นคนไทยคงรออีกยาวครับ กว่าจะได้ฉีด รู้สึกว่าอินเดียเนี่ยก็จะต้องขอเป็น e-visa นะ สำหรับคนไทยนะ แต่ถ้าเกิดต้องเอาใบเซอร์ฉีดวัคซีนจริงคงต้องรออีกนานต่อให้เขาเปิดเร็วก็ตาม แต่ว่าคือตรงนี้ต้องทำใจนิดนึงเขาคงไม่ได้เปิดแบบอิสระ แต่ว่าเป็นการเปิดเชิงว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเนี่ยจะต้องจองล่วงหน้ามาก่อน จองโรงแรมล่วงหน้า แล้วก็จองอะไรทุกอย่างมาหมดเลย เหมือนจะเป็นทัวร์ยังไงไม่รู้ก็ไม่ได้ใช้คำว่าทัวร์แต่เหมือนว่าต้องเป็นการเตรียมการล่วงหน้ามาก่อนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ดุ่มๆเข้าไปได้เลย เนี่ยแล้วก็ยังอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของทางสาธารณสุขใช่ไหมว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง แล้วก็จากตรงนี้คือ แผนที่จะแนวทางที่จะเปิดอินเดียอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้อง เลือก ผู้ประกอบการทัวร์ที่จะเนี่ย recognize tour operator and arrange for the fixed itinerary เอาเป็นว่าซื้อทัวร์มานั่นแหละ <laughs> ต้องคือจะให้เข้าแบบทัวร์ เพราะว่าทัวร์จะได้ดูแลไม่ให้ไปปะปนกับคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนก็จะต้องมีการ โชว์ certificate ในการฉีดวัคซีนคือใบรับรองการฉีดวัคซีนอ๋อไม่ใช่ทั้งคู่นะอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือหรือ โควิด negative report ก็คือใบตรวจโควิดไม่เกิน72ชั่วโมง ก่อนเดินทาง แต่ไม่ชัวร์หรือเข้ามาในอินเดียแบบตัวเป็นๆแล้วคือ72ชั่วโมงก่อนเดินทางหรือก่อนเหยียบอินเดียอันนี้ยังไม่ชัวร์ คือถ้ามาเป็นทัวร์มันก็ยังดีถึงมันจะไม่ได้เกี่ยวกับพวกเราแต่มันก็ยังดีเพราะว่าใครมาทัวร์เนี่ยก็หมายความว่าการกักตัวเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมีเพราะว่าทัวร์แล้วก็กักตัวด้วยเนี่ยซึ่งบางประเทศคิดอยู่นะตอนนี้เคยอ่านเจอมาจะคิดขายทัวร์กักตัว พร้อมฉีดวัคซีนคืออย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าทัวร์แล้วคนมาทัวร์ก็คือทางทัวร์เขาก็ดูแลอยู่ใช่ไหมไม่ให้เด็กๆเขาแตกแถวฉะนั้นคือมันก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวเอาไอ้ค่ากักตัวเนี่ยมาเป็นค่าทัวร์ก็โอเค แต่บางประเทศเนี่ยเขาเอาหมดทุกอย่างคืออย่างที่อ๊อฟบอกอะถ้ามาทัวร์ก็ไม่ควรจะกักตัวใช่ไหมคนจ่ายแพงเขาก็อยากจะได้ความสะดวกแล้วเขาก็คงไม่มีเวลามานั่งกักตัวซึ่งกัก14แล้วจะเที่ยวได้อีกสักกี่วันก็รวมแล้วตั้งเกือบเดือนเขาไม่มาเสียเวลากักหรอกแต่เราจะเอาหมดเลยทุกอย่างก็คือเราจะทัวร์ด้วยเราจะกักด้วยเราจะฉีดวัคซีนด้วยคือถมโคลนทุกอย่างเข้าไปในที่เดียวเลย ให้มันพอกเป็นหางหมู เบื้องต้นก็คือนักท่องเที่ยวจะต้องกรอกฟอร์ม Self Declaration แบบออนไลน์ที่เว็บไซต์นี้อ๋อเป็นเว็บไซต์สนามบินนิวเดลีของอินเดีย ก่อนที่จะเดินทางคือก่อนที่จะเหยียบสนามบินหรือก่อนเดินทางแล้วก็พวกเขาก็จะต้องส่ง ใบรับรองการฉีดวัคซีนเพื่อที่จะเนี่ยไง for getting exemption from institutional quarantine ก็คือเพื่อจะได้ไม่ต้องกักตัวละมั้ง หรือพวกเขาก็จะต้องโชว์ผลตรวจโควิด72ชั่วโมง ก่อนเดินทางเดี๋ยวพูดเรื่องนี้นิดนึงว่าอนาคตมันก็คงจะ ก็คือถ้าคนในโลกนี้ได้ฉีดวัคซีนกันมากขึ้นแล้วเนี่ยอนาคตมันก็ควรจะเป็นทางเลือกนะครับตอนนี้เรายังฉีดวัคซีนกันไม่มากหลายๆประเทศเลยมีการบังคับว่าต้องตรวจโควิดก่อนเดินทาง72ชั่วโมงใช่ไหม อนาคตควรจะเป็นทางเลือกว่าโอเคถ้าคุณไม่อยากฉีดวัคซีนนะกลัวความเสี่ยงคุณก็ไปตรวจโควิดก่อนมาแต่ถ้าเกิดคุณฉีดแล้วคุณก็ไม่ต้องตรวจโควิดไงมันควรจะเป็นทางเลือกถ้าเกิดว่าอนาคตต้องทั้งตรวจโควิดก่อนมาแล้วก็ทั้งฉีดวัคซีนด้วยโอ้โหมันบี้กันเกินไปถ้าอย่างนั้นนะการท่องเที่ยวของโลกไม่มีทางฟื้นเพราะว่าคนก็จะขี้เกียจแล้วเอ้าไหนฉีดมาวัคซีนมาแล้วต้องตรวจโควิดอีกซึ่งมันเป็นการเสียเวลาอย่างมาก ตอนนี้คือคนที่จะไปต่างประเทศได้ก็มีแต่คนที่จำเป็นอย่างเช่นไปเยี่ยมเยียนหรือว่าทำธุรกิจหรือไปเรียนใช่ไหมที่อยู่ยาวๆได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะให้คนที่เขาเที่ยวสั้นๆเขายอมไปเนี่ยถ้าตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องบิน72ชั่วโมงเนี่ยก็คงจะมีน้อยคนที่จะยอม แล้วก็พวกผลตรวจโควิดหรือว่าใบรับรองฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะต้องไปอัปโหลดใน online portal ในเว็บไซต์ของสนามบินนิวเดลีตรงนี้ หรือถ้าอยากจะโชว์ให้ทาง Airport Health Officer ดูตอนขาเข้าก็ได้ ก็คงจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจโดยเฉพาะเลย ก็คือถ้าทำตามนี้ก็จะได้ รับการยกเว้นในการกักตัว นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากได้กันมาก ที่มีคนถามกันมาก ถ้าแฟนฉีดวัคซีนมาแล้วต้องกักตัวไหม อันนี้อินเดียยังไม่เปิด แต่ถ้าอนาคตเขาเปิดเขาก็จะทำแบบนี้ก็โอเค แล้วถ้าช่วงนี้คือถ้าต้องซื้อทัวร์ในการเข้าประเทศนี้ก็ แล้วอยู่ต่อได้เลยก็โอเค <laughs> ก็คงจะมีคนยอมดีกว่ากักตัว อ๋อแล้วเขาก็ยังรอบคอบขึ้นอีกนิดนึงคือ ที่ว่าเมื่อกี้คือถ้ามีใบฉีดวัคซีนหรือว่ามีผลตรวจโควิดใช่ไหมแล้วก็จะมีการ test อีกรอบหนึ่งที่สนามบินครับ ซึ่งของประเทศเราที่บอกว่าป้องกันโควิดได้ดี แต่ไม่มีการตรวจที่สนามบินเลย ก็ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวคนไหนไม่ยอมทำตามที่ว่ามานี้คือใบ รับรองฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดก่อนมาก็จะต้องถูกกักตัวทันที แล้วก็ยังต้องพิจารณาอาการของตัวเองอย่างมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดว่ามีอาการของโควิดไหม แล้วเขาก็มีแอปนะ มีแอปชื่อเนี้ยนะ อ่านไม่ออก นั่นแหละแอปชื่อเนี้ยนะ ก็คือต้องโหลดก่อนมา แล้วก็แอปนี้ก็จะโชว์ว่าเกี่ยวกับเรื่องของเที่ยวบิน แล้วก็ ควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง แล้วเขาจะติดตามตัวด้วยไหม อ้อมันไม่ต้องติดตามทีเนอะเพราะว่าไม่ได้กักตัวนี่ <laughs> แล้วก็ทุกสนามบินของอินเดียเขาก็จะมี thermo scan ก็วัดอุณหภูมิใช่ไหมที่บางคนบอกว่าเขาวัดกันตั้งแต่ตอนไหนเนาะไม่เห็นมีเครื่องเลยคือเขาคงตั้งแอบๆไว้เลย <laughs> ก็คือถ้านักท่องเที่ยวคนไหนมีอาการก็จะถูกกักตัวทันที คือแบบว่าอุณหภูมิสูง แล้วก็จะมีการตรวจโควิดให้ด้วยเอาว่าอาจจะไม่ได้ตรวจทุกคนก็ได้ ถ้าเกิดใครแบบอุณหภูมิไม่สูงก็ปล่อยผ่านไป ถ้าเกิดใครอุณหภูมิสูงก็มาตรวจสักครั้งนึง อย่างนี้ก็จะประหยัดนะ ไม่ใช่อ้างว่าไม่มีตังค์เลยไม่อยากตรวจอะไรเงี้ยนะ ก็มีอาการถึงค่อยตรวจ ถ้าเกิดว่าเป็น positive คือมีโควิด ก็จะต้องถูกส่งไปสถานกักตัวทันที ก็คือถ้าคนไหนมีผลตรวจโควิด ที่ให้ตรวจก่อนมา แล้วก็ไม่มีอาการไข้หรือ thermo scan แล้วอุณหภูมิไม่สูงก็จะให้ไปที่โรงแรมที่ได้จองเอาไว้ แล้วก็ที่เขาระบุว่านักท่องเที่ยวก็จะต้องมีการ ติดต่อกับผู้ประกอบการทัวร์ก่อนมา ซึ่งเขาก็จะมีรายชื่อบอกว่าทัวร์แบบไหนของบริษัทไหนที่จองมาได้ คือเอาว่าแบบนี้ก็ดีอย่างน้อยก็ในช่วงเวลานี้ เพราะว่าถ้ามากับทัวร์ก็อย่างที่บอกว่าหนึ่งก็คือทัวร์ก็กันเด็กๆไม่ให้ไปปะปนกับคนอื่นใช่ไหมสองคือถ้าเกิดใครเกิดมีอาการขึ้นมาเงี้ยก็ผู้ประกอบการทัวร์ก็เป็นคนรับผิดชอบ ก็ไหนว่าเราอยากจะช่วยการท่องเที่ยวนะแต่ว่าเรื่องพวกนี้คือเราก็ยังไม่รีบนะทั้งที่เรื่องให้เข้าแบบทัวร์เนี่ยเราได้มีหมายถึงว่าทางคนจัดการได้มีการคุยกันมาตั้งหลายเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มสักที คือเข้ามาแบบทัวร์โดยที่ไม่ต้องกักตัวเนี่ยยังดีสักกว่าให้มา นั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆก็คืออย่างน้อยก็ได้เที่ยวด้วย ครับก็คือโดยรวมแล้วเราไม่ได้อ่านหมดนะตรงนี้ก็คือสรุปว่าอินเดียเขาอยากให้เข้าแบบทัวร์นั่นแหละจบแล้วก็ก่อนมาก็คือถ้าเรามี ใบ รับรองการฉีดวัคซีนหรือได้มีคือต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะเอาทั้งคู่นี้ไม่มีใครทำนะเขาก็จะแบบแบนทันทีเลยใครประเทศไหนให้ทั้งตรวจโควิดทั้งให้ฉีดวัคซีนก่อนมาเนี่ยคงไม่มีใครอยากมาแน่ฉะนั้นต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งคือมีใบฉีดวัคซีนที่รับรองว่าฉีดแล้วหรือว่าใบตรวจโควิด72ชั่วโมง อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องซื้อแพ็กเกจทัวร์ก่อนมาเพราะว่าทัวร์จะเป็นคนที่คอยควบคุมดูแลเราก็ยังดีแล้วก็ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันถ้าซื้อทัวร์มาแล้วก็ต้องไม่กักตัวเพราะไม่งั้นไม่มีใครซื้อแต่ประเทศเราจะเอาทั้งคู่ทั้งกักทั้งทัวร์ วงเล็บในอนาคตตอนนี้กักอย่างเดียวอยู่อนาคตจะทั้งทัวร์ทั้งกักด้วยแล้วก็ต้องเอาอยู่ยาวด้วยจะเอาทุกอย่างคือโลภมาก ครับก็เอาเป็นว่าทีมอินเดียก็คือรอดูกันไปว่าเขาจะไอ้นี่เมื่อไหร่ตอนนี้เขากำลังเหมือนร่างแผนงานของเขาอยู่แต่ว่ามาช้าก็อัปเดตอะไม่เหมือนว่าเปิดตั้งนานแล้วแต่ก็ยังเปิดเท่ารูมดแล้วก็ยังเอาทุกอย่างมาสุมรวมกันเป็นหางหมูนะครับครับก็ตอนนี้คิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ